เออ มันได้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยแต่ว่ามันก็ลืม
อ๋อ
เออแต่ได้อยู่แต่หลงวักมัน
ลงลงโอ้ยเนาะ
เฮ้
เอา
ลุกขึ้นมายกเป็นจังหวัดลำลำวง
มอบ มอบสู่อ้อมอกอ้อมใจมิตรรัก
แหลมทองประเทศไทย
หน้าด้านหน้าทนจากแหลมทองเพชรบ้านแพง ที่อกหัก รักษาไม่หายจะคอยทุนหัวจนผัวเธอตายหน้าด้านหน้าทน เมื่อวันที่น้องแต่งงานขันมากแห่ผ่านไปทั่วถนน มันรักอย่างนั้นจะคิดฆ่าฟันผู้หญิงทุกคนเลยนึกขึ้นได้ว่าไม่สนุก ตัดจิตตัดใจมันก็ตัดไม่ได้ชักยังไงชอบคนเจ็บใจนักหนา จะฆ่าตัวตายชาติหน้า บ้ารัก ใจจริงคนบ้าผู้หญิงมันช่างร้ายเหลือทน มีน้องมีลูกที่บ่ทุกข์กังวล ผัวเธอตายเมื่อไรบอกด้วยเลี้ยงลูกทุกคน ความบ้าของแหลมไม่มีวันหมดถ้าสงสารแล้วโปรดพาไปรถน้ำ
ไปได้เสยมา
ขอบคุณครับ
อยากฟังเสียงลูกน้องใครวะ
ผู้ใด
อยากฟังนะเนาะ
ลูกน้องใครไหม
ไปน่ะ
เนี่ย
นี่
เพิ่นน่ะ
เออเพิ่นเนี่ย
เอาคือคือว่าเจ้าของคำคมข้างแท้
โอ้ยว่าว่าเลยเจ้าของคำคม
ที่
ประเภทค่าล่มคำคมนี่ยกให้ลูกน้องผม
ครับผม ครับผม
ผู้สาวนี่เป็นปุ่มขอบคุณครับครับห้อยเอาปานเนียงเลย
เป็นอุ้ย
เอา จักบาทนี่จักบาทนี่ล่ะ
ลายบอกกับผู้สาว
โมมี่
บ่มีจักคนเลยบ่เดี๋ยวนี้
อะ
แอนโมมี่
บ่มีบ่มีอย่าง
โมมี่บอกที่เก็บไว้
โอ้
โอ้โห คือเยอะแต่ว่า
ฟังวาเลียมเรียนรุ่นน้ำลูกน้ำเต้าเขาสมัยใหม่
อ่ะ คำคม
เออ
เบิ่งคำคมเขาอ่ะลองโชว์คำคมหน่อย
อนิจจาเกิดมาขาไม่ยาว อยากจะก้าวอยากจะเดินเกินใฝ่ฝัน
อืม
ถ้าขาฉันยาวฉันจะไปไล่ล่าฟัน ถึงขาสั้นแต่หำยาวน้าสาวเอ้
โอ้
ย
สุดยอดดีเนี่ยเป็นไงคำคม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พ่ได้เมียย้อนขาสั่น
ย้อนขาสั่น
แมนครับ
แสดงว่าจะเป็นชายอิสระศาสนา
แมนครับ
เอาอาจารย์มาใช้อิสระให้เราจากบ้านได้สันไหม
โอ้นี่ครับคม
เออขึ้นเพลง
คำคม
ต่อไปเป็นชายอิสระ
ไปเดินไปหน้าพอแล้วยิ้มสวยโบกมือแบบ
ไปหน้าพ่อ เฮาเฮาผู้น้อย
นายแบบเลยไปแบบนายแบบเอา
เฮาผู้น้อย เอฟ ซี เพิ่นเหลียวบ่เห็น
เออพอเลี้ยวว่าเห็น
เอา
อุ้ยแต่ได้ยางกะย้อนกะม้วนแม่
แต่ย่างกับม้วนล่ะ
มีแล้วไฟที่ใจมันก็เหมือนไฟ ร้อนเล่า เที่ยวเจอรักสามเศร้า มันไม่เบาที่ถึงนายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายก็ ปวดสมองหัวใจลอยลอย จนเป็นลูกรอ จนเป็นลูกผู้ลอยแต่ลอยคือไม่รอไม่ร้องเจ็บปวดว่าลาวมาแล้วมีคนรับ ใจจะไม่นอกจากแม่ครับเวลาอีกจากทุกวันไม่คิดไม่ทันที่เราเป็นกันนอนไม่เป็นต้นต้นของใคร ความรักเธอ ฉันลาเขาอาการแล้ว บ้านดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป ของหญิงชาย ผู้นั้นที่เขาขาดใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร ถึงตายบังคับบัญชา ไปไหนบ่มีผู้หาไปขอไปเอื้อนคือเขาพ่อเราก็ไม่นั่งเราก็เมาแรงอย่าเป็นร้อนนั่นละคำอะไรก็มีไม่อยากรู้แต่นี่นั่นคือศัตรู อยู่เป็นเสรีแต่ใจสมองนี้ทุกวันนี้ทำมาหา ไปแม่เพื่อนเพื่อนเย็นให้เป็นเพื่อนที่พอ ไม่บอกหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ เมื่อกันเบื้องหน้าไม่ดี จะเมาแต่ ก็ยังบอกโลกใจดี หัวใจ ไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบ้านคน ของนาทีครับผม เดินเล่นนอนในวันไหน นอนเลี้ยแผลใจ
ยังก่อน
นอนเลี้ยแผลใจ
ว่า
ให้บ้าน
เขาเอิ้นพี่เลียกิน ธรรมดาแล้วมันออกงานใหม่เนาะ
ได้ครับ
พิษพิษตึกตึกแค่แหลมมือกันพอใครแต่ว่า ว่าเนี่ยก็
ขอบคุณครับขอบคุณแรงรับใจด้วย
นี่ชายอิสระ
ใช่อิสระ
นะครับ
ฝากไว้นะครับ วันนี้เป็นงานถือว่าเป็นงานมือที่สอง
แม่
เป็น
มือที่สอง
ครับ
แม่
ของการเปิดฤดูกาล
ครับผม
และก็เป็นมือแรกของการทัวร์คอนเสิร์ต
ครับ
ทางกทม
ทางกทม
ครับผม
อันใดดีบ่ดีพี่น้องกะเรียกว่าให้กะยะเฝ้า
ให้
ดี
ไอ้ก็จะเฝ้าตี
ให้ก็จะเฝ้าตี
ดีกะยะเฝ้าย่อง
ดีก็จะเฝ้าเนาะ
เออ
ครับก็คอยปรับคอยแก้เพื่อให้ถืออกถือใจกับ
เอาไม่ยัง
พอเรียกให้พ่อมา
บอกว่ามันควบร่ม
โอ้
หามึงเอ้ย
มันครบรอบเลยของพ่อเยี่ยปุ่มนั่นแหล้ว
วานคำร่มหนึ่งออกพรรษาที่แต่ดอก
คือว่าท่านแต่ไกลมือมาที
ว่า คือพ่อไกลมือ
เออ
เออ
ไปไหนเสร็จ
ยังอีกอยู่เป็นเดือนอยู่เสียดิ
ยังลายมืออยู่
มามา
เออ
โอ
มันมันโค้มไฟสะดอก
ย คัน
อะไรไป
คันแม่นของแท้กูมักแต่ได้ดิ
ฮะ
คันหุ่นแบบนี้คันแม่นของแท้วะ
เอาผู้อื่นไปมากก็บ่ห้องไหม
เจ๊แหลมมักแต่ได้
ครับ ปล่อยไป
เอาออกมาแล้วเปิดตัวกับรับสุพีสุน้องฟังตัวนางเอกไหมเนาะ
เอาเปิดตัว เฮ้ยมันรับเดือนเพชรนี่ป่านเดือนเพชรเลยเนี่ย
ฮะ
เออ
เอา
แต่ว่าหุ่นได้ไหมเนี่ยเดือนเพชรแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คอยนั่งคิดอยู่ข้างหลังนี่เลยว่าหัน
คิดคิดวางไหน
ว่า
มึงเด้อกูขึ้นไปนี่เขาต้องให้กูร้องเพลงแต่ ขึ้นมาแม่นี่ดีอ่ะ
เอา
พอลงไปขึ้นเลยวะ
เอารายการแมวล่าพาเพลินเด้
เออ
แมวล่าพาเพลิน
ก็ไม่ได้เตรียมตัวอย่างอยู่
เอาว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังพี่น้องคนอยากฟัง
ว่าแล้วไม่ได้ท่อง ฟังอย่าง
เจ้าลำ
ว่าอย่างไรว่าอย่างไรก็ว่าเพิ่นฟังอยู่ตัว
อย่าอย่าอย่าบังคับมันเถอะ
เออไปถามพี่น้องว่าเขาเขาจะอยากฟังอยู่บ่เดี๋ยวนี้ อาจจะอยากฟังกับพี่น้อง
ฟังอยู่ว่า
กลับไปห้องบ้านนอนไม่หลับเลย
เป็นแต่เสียงดีแท้นั่งอันนี้พระนามว่า
เออ
โอ้ยพอแมนดอก
เอาเพิ่นว่าที่ว่าหัน
กูได้ว่าเลยดิ
ผู้นี้ละว่า
เอาเอาจังสิ
เอาแก้ว แก้วไปใช้สามเหลี่ยม
ฮะ
แก้วไปใช้สามเหลี่ยมนี่
ฝากเขาหมอไว้
หัวฝากหมอ
เออ
ว่าไหน
อย่าไปใส่เด้ออย่าไปใส่เด้อ
ไม่อยาก
เดี๋ยวหมอที่ใส่เขียวพิษให้
ได้เข่าหยัง
ถือเขียวหมาน่ะหอนเบิ้ลพื้น
เอาเจ้า เจ้าคือสิหูจัก
นะ
เจ้าคือสิหูจัก
เขาเคยใส่มาก่อนครับ
ไม่ใส่หมอ อันว่าให้หยัง
เอาเอิญพี่เอิญน้องจะบานหนึ่ง
นี่
เอิญพี่เอิญน้องเขามาครับใกล้ที่เข้าสู่บรรยากาศการแสดงแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้
โอ
อ้
ยมันก็เอิญไงโอ้
ไปเลยไปไหนกัน
มันก็เอิญแบบให้มันระทึกให้มันเล่าใจจังหน่อยได้ไหมเว้ย
มาแล้วพี่น้อ้งนะ
โอ
ขณะนี้เรากำลังจะโชว์ลิงนะฮะ ลิงเราตัวเป็นๆนะครับพี่น้องค่ะเราพบลิงกับกระรอกมานะครับพี่น้องค่ะมาดูโชว์ลิงนะพี่น้องค่ะโชว์ลิง เล่นไหม
มันอยู่ภายนอก แหลมคอบอกให้เข้ามาเอามาเสียงคำเดียว
เอาจากมาเสียงน้อยคอยนางพาพี่น้องมวลซึนในช่วง
เออ
ฮะเสียงเราคอยนั่ง
เสียงน้อยคอยนาง
เดี๋ยวเราหน่อยไปนั่ง
เออ
รีบฟังจากต้นฉบับเพลงเก่า
แต่ของเพลงมือเผาไปของสีหังนั่นล่ะแม่น ที่ได้ที่ได้ที่ได้
เอาพี่น้องอยู่ไพ่รอบๆครับผมมวนแล้วครับพี่น้องใกล้มวนแล้วอีกไม่กี่นาทีนะครับ
ตอนนี้เป็นรายการแมวล่าพาพี่น้องก็ให้เงียบให้เหงา
แม่น
เออ
อีกไม่กี่นาทีก็เข้าสู่การแสดง
ฟังย้อนยุคฟังย้อนยุค
สาดสายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่ลมตีฝ่าทางอุดรก่อนเมฆแล นกแก่นแวนแจแจกห้องห่วงเขากะแจเหลือง คิดอดีตสืบเนื้อเรื่องผ่านมันผ่านจริง หัวใจเอ้ยบ่อยากเก็บมาคิดแต่ว่าลืมบ่มีไร จากกันไปงานดองแล้ว ยังมีแววให้ได้ข่าว ว่าผัวไปมักสาวป่าน้องเป็นแม่ วางน้องให้นางเอา หูบ่น้องชายหนึ่งคิดฮอดเจ้า นั่งเจ้าคอยหาฝากน้ำตากับสายฝนนั่งทุรนทุราย เอา
ยาวไปยาวไป
เอาแดนเซอร์มา
จากพระเอก
มาเลยครับ
เพชรบ้านแพง มอบให้พี่
เดินทางมาถึงแล้วครับผมเต๋าเวลเวใจสองมือร่วมกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา ทีมงานเที่ยวนา
เมื่อมองฟ้าเห็นคนหาเม็ดลอยปลอยเห็นเมฆลอยเหมือนหมอกคำที่ลำลาพระอาทิตย์ทรงกลดบนนภา บนท้องฟ้าดวงจิตลางามเป็นวง กามันก็คงเป็นกาบอเจ้าแล้วเวลาเจ้าอย่าไปไฟคง เจ้าคงนอนเสียใจป่านนี้ร้องไห้เมื่อรักเราไม่มั่นคง เบื่อแล้วตบพี่ทำไม ถ้าไม่พอใจน่าจะคืนจะส่ง อีกาส่งมันคืนป่าดงไม่น่าจะลงไม้มือตบตี ขึ้นมาพี่คงไม่ไม่หงเพราะฟังทางเลิกลงได้ฟังแล้วบ่สบายใจโหดร้ายหน้าพระใจมาสงสารเดทุนหัวพี่คิดถึงบ่เคยลืมเล่นเขาทิมเขาสังน้องกะยาไอ้ฮักเจ้าท้องฟ้าแม่นเป็นห่างพี่กะเอาคอยถ้าเจ้าอยู่เทียงเก่าไปนะยังคอยกาคืนหานับวันผัดมือ ยกมือสิบนิ้ววอนว่าจุดธูปอธิษฐานให้คุณพระคุ้มภัย ป่านนี้สุดที่รักเมื่ออกหักเจ้าจะนอนร้องไห้ นอนโสมสู้ความตรอมใจ ดอนไผ่เทียงน้อยคอยนางหน้าหนาวจะเข้ามาเยือนเสียงฟ้าร้องเตือนฝนจะสาดจิตลางน้ำตาไหลพลางเหมือนฟ้าชังคำครวญอำลาเดี๋ยวเห็นป่าไหลหกลงลุงนุ่มอะไรนั่งกรุงอยู่เถียงหน่อยนั่งคอยคนญาติย่อยสั่งวังป่าบัดหนาวหนาวมา เบิ่งไผ่ เสพ อเจ้า
ขณะนี้เวลา อะไรจะเข้าสู่การแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่พาพี่น้องมวนซึบ
เอามวนแล้วเริ่มมวนแล้วเริ่ม
เริ่มมวนแล้ว
เริ่มมวน
มวนแล้ว
เริ่มมวนแล้ว
แล้วเริ่มมวนแล้ว
เอามาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อที่อยู่